ภาพแมวแมวที่บ้านอาม่ามองกล้อง
ชื่อ ชื่อไอ้เงิน อุ้ย เธอให้ฉันมองกล้องฉันน่าเกลียด
<laughs> เชื่อเงินลงไงโต
ชื่อไอ้เงิน ไอ้เงินนี่กินข้าว เก่งวันหนึ่งกินสามมื้อ กินปลาทู กินอาหารเม็ดสลับกัน แล้วก็จับหนูเก่ง วิ่งขี้ใส่รู
<laughs> ขี้ใส่รู
ใส่รูช่องร่องน้ำ
น้ำหนักเจ็ดกิโลกรัม
เออหนูพูดเหรอไหม
มาขี้เกียจ
แค่นั้นแหละ ก็บอกเขาแค่นั้นก็พอแล้ว
อ่า
สี่ขวบวันสี่ขวบ
สี่ขวบ ไม่ใช่ห้าขวบแล้วเหรอ
สี่
มันอยู่กับหนูตั้งแต่อนุบาลสาม
เออห้าขวบ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย